อาหารยังส่วนหลายมักกินมาน้องเบล
ทั่วไป
เออ
กินเบิดเลยเนาะ
แม่น
กินหยังก็ได้
อืม
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงง่ายอีก
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็สิบแปดบ่
แม่น
สิบแปดปีโสดมาพี่น้องเอ้ย
แน่เนาะ
สร้างครอบครัวได้แล้วเพิ่นน่ะทางฝั่งไทยเพิ่น
แม่นพี่น้องเอ้ย เต็มสาวเลยบาดนี้เอาระวางสมมุติว่าเขาสิแต่งเมื่อหรือว่าแต่งมาอยู่ผีน้องจะอยู่ไส
อยู่เรือนเขา
อยู่เฮือนเขา
เออมาอยู่เฮือนผัวคอยเป็นคนโสดนี่เอาเบิดบ่เนาะหรือว่าได
อืม
เอาเบิด
อืมบ่ได้เลือกติว่าคนหล่อคนรวยบ่ได้เลือกติ
บ่
อืม
สบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกมาหาน้องเบลพี่น้องสาวตะโอยเพราะว่าล้นนะบ่ได้มาหาน้องพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮากลายไปหลายๆบ้านแล้วก็แวะบ้านนั้นบ้านนี้แหน่แต่ว่าขากลับก็ได้มาหาน้องเบลพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยไปขึ้นไปละกับทีมงานเราสามคนถามข่าวถามข่าวน้องก่อนโอ้อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเฮาบ่ว่าทางภาคอื่นฮ้อนบ่หรือหนาวคือกันคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยหากะฮอดเทือนน้องน้องก็สิอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละบรรยากาศยามแลงๆไปไปบ่าวแทนมาไปบ่าวผู้ไทยขึ้นก่อนหมู่ก่อนครูพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืมคือว่ามื้อน่ะเห็นแต่มาจอบน้องบ่
มื้อใด
มื้อก่อนๆนี่แหละ
แม่นแม่น
จะคือบ่ชวนเขาแหน่ซะ
ว่าเจ้ามันค่าถ่ายคลิปอยู่ทางเพิ่นก็บ่บ่ชวนแล้วเนาะ
อืมยังมาถามข่าวถามข่าวอีก
แม่นเออไปอยู่เรือนคนเดียวบ่มื้อนี้
หลาย
หลายคน
แม่น
น้องมาแต่ไสเมื่อกี้นี่
ไปเมือง
น้องไปยังอยู่เมือง
ไปอยู่เมืองสองมื้อแล้ว
อ๋อไปอยู่เมืองสองมื้อแล้ว
แม่น
ไปเฮ็ดหยังน้องเบล
ไปเบิ่งน้อง
เออคือบ่โทรแชตบอกสู่อ้ายแหน่สู่อ้ายสิไปเล่นนำ
ไปอยู่เนาะ
บอกกะย้านอ้ายบ่ไปเนาะน้องเบลเนาะ
แม่น
เออน้องหากนมาเมื่อกี้นี้
แม่น
โอ้แสดงเฮานี่ใจตรงกันเลยกับทีมงานเนาะ
กำลังมาฮอดก็พอดีมาเจอน้องเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นพอดีปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย
ปั๊บมักสิบบาทเดียว
มากับน้องเพิ่นยังบ่ทันอาบน้ำตินี่
ยัง
อืม
ยังบ่อาบน้ำยังงามเนาะ
ขนาดน้ำแล้วนี่ว่าแห้งไปลอยแล้วพี่น้องเอ้ยแก้มเจ้าไปลอยคือข้าวหวานเนี่ย
ภาพ คันแต่งนิดนึงบ้าสับรถแต่งเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้รถยังบ่ทันแต่งเลยพี่น้องยังงามจักนี่ถือว่าแล่นออกไวเลย
น้องไปกับไผไปเมืองนะผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว
อืมไปขายเครื่องบ่หรือตั้งไปเอาน้องซื่อ
ไปเอาน้องน่ะเซาขายเครื่อง
เออ
โอ้
ขายเครื่องอันขายเครื่องแนวกินหั่นบ่
แม่น
ทุกมื้อบ่เราไปขาย
แม่น
น่าเฮ็ดหยังส่วนหลายอาหารน่ะบ่
อืม
จักแหละ
ขายหยังขายซี้นขายหยังบ่
ขายซี้น
แม่น
อืมน้องคือบ่ไปขายซั่น
บ่
คือบ่ขายเองโลดเนาะ
บ่ฮู้ขายเนาะอืม คิดว่าน้องเพิ่นไป
หัวไปสวนเนาะ
หัวไปสวนเนาะไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ย
แล้วหรือว่าสาเวียกซะน้องเนาะ
ยัง
ยังเวียกยังเนาะ
ยังหลายหลายเวียก
เฮ็ดยังยังเวียกเนาะ
เฮ็ดหยังสักช่วงในเวียกนะ
เสียหญ้า
เสียหญ้า
อืม
เสียหญ้าแล้วทางให้อีกบ่
แม่น
ใกล้แล้วว่าสิทางให้
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
หลายเวียกเนาะจักหญ้า
แม่น
จักสิทางไร่คือเขาว่าจักสิเฮ็ดมันต้นเสียหญ้ามันต้นพี่น้องเอ้ย
แต่ละปีน้อง กระทางอยู่ที่ไร่นะ หรือว่าแม่ทาง
ทาง ทาง
เออคันทางไร่ยังงามเนาะ คันว่าอยู่ละล่าคือโอ้ย มันอยู่ล่าคืออยู่ ในเมืองเนี่ยว่าคือสิงามกว่านี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้เฮ็ดเวียกหนักเนาะบ่แต่ว่าหนักสมควรใด
แม่น หนักหั้นแหละหาบน้ำหาหยัง
อืม แต่ละมื้อละเว้นบ่แม่น เพื่อ สิแล้วแต่ละมื้อพี่น้องเวียกงาน น้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้บ่
ยัง
ยัง
บ่รู้ <laughs>
ยังบ่ทันนึ่ง
ไผ
เออน้องน้องหากะมา
ไผ อืมหากันมาแต่เมื่อไผจะเป็นคนนึ่งข้าวแต่ละมื้อ
บางเทื่อก็แม่บางเทื่อก็ข้อย
เออเปลี่ยนกัน
อืม
ไผวางผู้นั้นนึ่งเนาะ
แม่น
อ่า นะพี่น้องเอ้ยคันอยากได้คนเป็นหนึ่งข้าวซอยนี่ สามารถ
ทักหาได้เนาะ
ทักได้
<laughs>
คันว่าไผยังขาดคนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ น้องเบลเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดให้กินว่ะน้องเฮ็ดเป็นอยู่ติเฮ็ดกินข้าวเฮ็ดกินน้ำนะเฮ็ดกินนะ
เป็น เป็น
เป็นอยู่บ่ฮู้แต่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
อืม
แม่น
อาหารหยังส่วนหลายมักกิน บ่น้องเบล
ทั่วไป
เออ
กินเบิดเลยเนาะ
แม่น
กินหยังก็ได้
อืม
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงง่ายอีก
ดนแล้วบ่ได้มายัง อ่าโสดคือเก่าบ่น้องหรือว่ามีผู้บ่าวทักหาแล้ว
โสด
ยังโสดอยู่
แม่น
บ่มีบ่ เอฟซี ส่งหาบ่มีบ่
อ๋อ ยังโสดอยู่
อืม คือว่าอ้ายก็เอาเฟซให้อยู่เด้
บ่เห็น
บ่เห็นเพิ่นทักบ่
บ่เห็นเนาะ
แม่น
อืม แสดงว่าคนหายังบ่เห็นบ่เด้อแนวใดพี่น้องเด้อ น้องเบลสาวลาวบ่เฟซน้องน่ะ
แม่น
อืม
เป็นภาษาไทย
แม่น
ก็ค้นหาง่ายอยู่เด้อว่าไทย
คือมื้อนั้นคือเพิ่นมื้อนั้นก็ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่ว่าเอ้า แบบเพิ่นแชตแล้วเพิ่นว่าจักจักแชตจักบ่แชตก็ยังบ่รู้
เราโทรแล้วผู้ที่แชตนำอ้ายหั้น
เออ เราโทรแล้วบ่
แม่นนางก็รับ
อืม
เออ เราบ่โทรเราว่าเรื่องฮักบ่ความฮักบ่เหรอ
แม่น
เราว่าบ่
เว้า
เออเราบ่ได้ว่าบ่ว่าสิมาเยี่ยมมายาม
เว้า
อืม
เออ
คันสมมุติว่าเพิ่นอยากมาหลิ้นมาเที่ยวนี่ได้บ่มายามเยี่ยมยามเรือนน้องนี่
ได้
ได้เนาะ
อืม
เอาอาหารหยังสู่เพิ่นกิน มีหยังต้อนรับเพิ่นบ่มี
บ่มี
อืม
มันจะไก่นะคือว่าลายอยู่
ไก่น้อย
มันไก่น้อง
บ่แม่นไก่นอกบ่
แม่น
อืม อยากมีแต่มาซื้อเอาเองเนาะเป็ดไก่อยู่นี่เนาะมีเป็ดไก่พี่น้องเอ้ยทาง อาญาหรือว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นเลี้ยงหลายคักแน่
เอฟ ซี เพิ่นน่ะเพิ่นเว้าเพิ่นบ่อยากบ่อยากกินดอกแนวอื่นเพิ่นบ่อยากได้หยัง เพิ่นอยากได้ใจน้องก็พอ
<laughs>
เพิ่นเว้า ให้ได้อยู่ติใจน่ะ
ได้
เออ ฟังเอาได้พี่น้องเอ้ย
ย้านว่าเนาะย้านว่ายังบ่มีคนจองเนาะ แม่นบ่น้องเบล
บ่รู้
เออ <laughs> นี่พี่น้องไอ้ไก่ ส่ำนี้พอดีต้มเลยส่ำนี้นะ
แต่ละมื้อ แต่ละมื้อหั้นมีติผู้บ่าวมาเล่นนำนะบ่มีบ่เนาะ
บ่
เอออากาศหนาวๆนี่บ่มีไผมาเล่นนำ
แม่น
ไผก็หนาวเนาะ
สมมุติเขาเจ้ามาเล่นกลางคืนก็ขึ้นมาอยู่ในเรือนก็ได้ติเนาะ
บ่ได้
บ่ได้
แม่น
ลงอยู่ตาราง
แม่น
อืม
อืม พู้นแหล้วก็บ่ลงตารางอยู่หน้าทางพู้นแหล้วเนาะ เคยบ่เนาะลงอยู่หน้าทาง
บ่
บ่เคย
มีแต่ YouTube พู้นเนาะ
อยู่ตู้มันเคยอยู่บ่
ตูบใกล้เรือน
บ่เคย
บ่เคย
เออแสดงว่าบ่เคยมีผู้บ่าวมา
แม่น
ป๊า
แต่แต่มาเฮ็ดแต่แต่มาแต่เฮ็ดเวียกนี่ละจักเทื่อละผู้บ่าวมาเล่นเนาะ
ดโต
บ่มี
บ่มีเลย
อืม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้อายุเท่าใดก็สิบแปดบ่
แม่น
สิบแปดปีโสดมาพี่น้องเอ้ย
นี่ฮอดอันนั้นได้คันสิเว้าเขาว่าเอิ้นหยัง
อืม
ฮอดสิบแปดปีแล้วเนาะ
สร้างครอบครัวได้แล้วเพิ่นน่ะทางฝั่งไทยเพิ่น
แม่นพี่น้องเอ้ย เต็มสาวแล้วบาดนี้
อืมพี่น้อง
แต่กี้ว่าน้องสิบหก สิบเจ็ดปีแต่เฮิงๆนั่นเนาะบัดนี้เต็มสิบแปดปีแล้ว
ถือว่าทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่ารั้วสวนเพิ่นก็บ่มีคนมาถากมาถางพี่น้องเอ้ยเพิ่น ยังรกอยู่น้องเนาะ
แม่น
บ่มีคนมาช่วยพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าหั้นแหละ เอฟ ซี ท่านใด มักฮักก็มีแต่ทักหาน้องพี่น้องเอ้ย
ไผอยากเป็นลูกเขยว่าซิซะ
นี่ ทางทีมงานเบาไก่นั่นก็ทั้งประเทศมาเป็นห่วงอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นห่วงน้องนั่นแหละน้องเพิ่นยังโสดยามหนาวๆนี่ก็เพิ่นก็จ่มตลอด มาแต่บ่มีคนกอดเนาะเพิ่นจ่มตลอด ทางบ่าวไทยก็บ่มีคือกันจักเป็นจั่งใดโอ้ย
<laughs>
โสดคือกันกับน้องแหละอ้ายก็
อืม อยู่เรือนนี่มีแต่น้องอยู่กับแม่บ่แล้วกับหลาน
กับแม่ สองคน
เออ กับแม่สองคน อาบัดซุว่าน้องเอาผัวได้ซั่นสิบ่ได้ไปปะแม่บ่ซั่น
บ่รู้แหละ
บ่ฮู้
อืม
เออ เอาระหว่างสมมุติว่าเขาสิแต่งเมื่อหรือว่าแต่งมาอยู่พีน้องจะอยู่ไส
อยู่เรือนเขา
อยู่เรือนเขา
เออมาอยู่เฮือนผัว
อืม มาเรือนหลังนี่ให้แม่อยู่กับหลาน
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย ก็แสดงว่าแต่งเมื่อก็สบายเนาะ มีหยังแหน่แต่งเมื่อน่ะน้องเบล
บ่รู้
เฮ็ดซุมน้องน่ะมีบ่ควาย
มี
อืมมีควายมีแล้วเนาะ
อืมมีควาย ควายตัวหนึ่ง งัวได้มีบ่งัวมีงัวตัวหนึ่งบ่
จักแหละ โอ้
<laughs> อ้าวยันว่าน้องเห็นเขาแต่งกันแถวแถวบ้านแถวหยังหั้นนะ
อิงตามเว้ากันบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าต้องมีต้องมีงัวควายโลดบ่ต้องต้องเว้าอิงตามเว้ากันบ่
คันมีเงินหลายก็ ครัว งัว ควาย ควาย งัวก็บ่มี
อื
เออ
ม
เอาเงินโลด
เอาเงินให้แล้วก็แล้ว
ห้าสิบล้านแล้วเลย
แม่น แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยคันว่ามีงัวหรือควายก็ประมาณสามสิบล้านเนาะ
อืม
ก็เฮ็ดให้ง่ายก็ง่ายถึกอิงตามสองกรรมสองฝ่ายเว้ากันเนาะเว้าไทยเนาะ
แม่น
อืม
ถูกเลขมื้อแลงมาจัดเลยนะ
<laughs>
จัดเลขได้ติน้อง
โอ้โห
คันอ้ายถูกเลขนี่
เอามาถอกเลยว่าร้อยหนึ่ง
ถอกเลยก็คือซื้อรถออกจากห้างนี่เลยเอาตาเมื่อเมื่อว่าซั่น
<laughs>
มาซันดาวบ่
อืม
ฟังเบิ่งมื้อแลงบางทีไอ้เฮงก็มีบางทีวาสนา
วาสนาตรงกันบ่
สองเฮาสิเป็นคู่ครองกันเนาะเออพี่น้องเอ้ย
คือเฮาว่านะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าไผอยากกินมาดินมาเที่ยวก็น้องว่ามาได้เพิ่นว่า
น้องอยู่กับแม่สองคนซุน้องนอนนำกันบ่กับแม่เนาะ
แม่น
เออนอนบ่อนเดียวเลย
เอาบัตร
แม่น
บัตรผู้บ่าวโทรมาได้ฉันสิล่มอยู่ไส
อืม
บ่มีผู้บ่าว
เออบ่สมมุติว่าคันมีผู้บ่าวโทรมา เอฟ ซี เพิ่นโทรมาดินนำนะ
ก็ลมอยู่นั่นแหละ
เออลมลมให้แม่เห็นเลย
เออ
แม่น
แม่บ่ฮ้ายติ
อืม
บ่
บ่ฮ้ายเนาะใหญ่เด้เนาะ
แม่น
เพิ่นปล่อยให้มีผัวเนาะเพิ่นจะได้ลูกเขยแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่า
แม่น
อืม
อายุน้องก็หลายแหละจังได๋เขาสิว่าเป็นสาวเฒ่าคือเขาว่าอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นๆแม่นเพราะเขาเจ้าว่าสิบแปด สิบเก้านี่ว่าอยากเฒ่าแล้วเขาเจ้าว่าอ๋อทางเฮาเพิ่นยังฮักก็ขึ้นเนาะ
ผู้ที่เต็มสาวหาก็ขึ้นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ฮักก็ขึ้นเด้ พอดีงามเด้นี่
ส่วนหลาย ส่วนหลายเขาเจ้าเอาผัวก็ประมาณสิบสี่ สิบห้าปีเป็นส่วนหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละก็คิดไล่ว่าอันนี้แต่ว่าน้องกายสิบแปดปีแล้วป้าสิไปเอาตอนอายุสามสิบบ่จัก
<laughs>
<laughs>
สิบแปด สิบเก้าประมาณปีหน้าปีในอีกสองปีเอาเลยเนาะ
บ่รู้
คันมีคนเอาก็พร้อมเอาอยู่บ่น้องเบล
พร้อม
พร้อมอยู่เนาะ
อืมสมมุติว่าเพิ่นพร้อมมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาเอามื้ออื่นนี่สมมุติว่าพร้อมบ่
อายุหลายแล้ว <laughs>
พร้อม
อ๋อ
อืม
รอท่าเด้ออ้ายฟันตอนแลง
แบบสายฟ้าแลบบ่แม่นน้องเอ้ย
ฟันตอนแลงมื้ออื่นมาเอาเลยพอดีไปหับกันเลยเงิน
บางคนพ่อแม่ก็ย้านเป็นห่วงแน่เนาะย้านลูกบ่ได้ผัวนะ
แม่นๆๆ
เพราะว่าเขาเจ้าก็สิว่าจะได้มักเอาผัวคือเฮาว่าน่ะพี่น้องเอ้ยเอาผัวแต่น้อยในสิบสี่ สิบห้าปีคันฮอดสิบ สิบแปดปีขึ้นไปนี่แบบยากยากแต่ก็บ่รู้ว่าเป็นแนวใดถ้าว่าเป็นแม่ฮ้างอีกก็ง่ายบ่
แม่นคือสิง่ายมันเป็นแม่ฮ้างกัน
จักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย
แม่ฮ้างก็ มันเป็นบางคนคือกันเด้
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์
แม่นบ่น้องเนาะ บางคนก็แม่ฮ้างก็หาผัวยากก็มีเนาะน้องเนาะ
แม่น
บางทีก็เป็นสาวก็หาผัวยากผู้บ่าวยากก็มี
อืม
ก็ว่าบ่ได้พี่น้องอิงตามแบบดวงเฮงคือว่าซื้อเลขก็
อืม
ดวงไผดวงมัน
คือตามเฮาคิดนี่มางามปานนี้ยังสิว่าเนาะบ่มีคนลมบ่มีคนคุยอีกจักว่าน้องเลือกบ่จักน้องเบลเลือกหลายบ่จัก
แม่น แม่นแม่น
บ่
บ่แม่นเต็มอัญญะบ่อยู่นั่นน่ะมันแชต
มี
บ่
<laughs> มีแต่แชตสีชมพูบ่จัก
บ่มี
ไอ้แชตมากี่สองสามเทื่อยังบ่ได้เต็มอัญญะเด้ไอ้แชตผู้เดียวมาก็
บ่
แชตสิมาหาน้องเพิ่นก็ คือสิแม่นบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย
อืม
แชตบ่ได้
บ่ได้เลือกแต่ว่าบ่มีคนล้มเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย
คนที่เขาล้มบัดน้องบ่มักเนาะเขาเขาล้มน้องบัดน้องบ่มัก
บ่ อืมแล้วคนที่น้องมักเขาบ่มักจังซี้เนาะ
เออแม่น
ก็เลยยังอยู่เป็นโสดอยู่พี่น้องเอ้ย
คือคือว่าน้องบางทีก็มักแบบคนหล่อๆจังน่ะส่ำเบาไก่นี่ฮ้ายบางทีเบาไก่บ่สนก็แล้วแล้วว่า บางคนคิดละลายคือเบาผู้ไทยเพิ่นบ่มักซะแล้วเออ
อย่า
ก็เลยบ่ได้เนาะ
ขอแต่เป็นคนโสดนะ
<laughs> ขอเป็นคนโสดนี่เอาเบิดบ่น้อง หรือว่าแนว
เอาเบิด
อืมบ่ได้เลือกติว่าคนหล่อคนรวยบ่ได้เลือกติ
บ่
อืม
คือแบบ สมมุติว่าคันว่าสิเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันต้องร่วมกันโดนใช่ไหมน้องเบลประมาณน้องคิดว่า
ฮอดฮอดบ่
บ่รู้
บ่ฮู้
เดือนสองเดือน
เป็นปีพู้นแหละ
อย่า
อืมอ่ะสมมุติว่าคนที่เขาอยากมาแต่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เดือนหน้านี่พร้อมแต่งนี่
ลง
จักแหละ
เฮ็ดได้ซะ
ต้องลมโดนก่อน
ต้องลมเบิ่งเนาะคันบ่ถูกใจก็บ่กล้าแม่นบ่
ลมก่อน อืม
แม่น
อ่ะสมมุติคืออ้ายถูกเลขมื้อมื้อมื้อแลงนี่เอ้า
อืม
มื้ออื่นอ้ายสิมาเลยได้ซะต้องลมกันก่อนบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าให้ต้องพิสูจน์กันก่อนเด้อบ่ไกล
ต้องพิสูจน์คบหาดูใจเด้คือเขาว่าพี่น้องเอ้ย
อืมแม่นความน้องเด้น้องต้องเบิ่งก่อนเด้
แม่นๆถูกแล้วน้องคิดบ่แบบฟ้าวฟังเนาะคือเขาฟ้าวเอากันน่ะน้อยหนึ่งก็ว่าเป็นห้างเป็นหมายพี่น้องเอ้ย
แม่น สม คันคือคันว่ามีคนมีเงินมาแต่งมื้ออื่นมื้อฮื้อโลดแบบเราบ่รู้ใจกันนี่ก็ยากเด้
อืมจักหมู่สิแต่งไปแบบใด
อืมแม่นแล้ว โอ้ไก่น้องลายเนาะน้องเนาะโอ้เข่าอยู่พี่น้อง ลายไก่เนี่ยไอ้บ่าวเอ้ยบ่าวแทนมาเพิ่นเพิ่นเลยลายไก่อยู่จับต้มเลยก็ได้
อืม
โอ้ เสียดายแต่ยังน้อยโพดไก่นี่ก็ได้
แม่นแม่นคือกันบ่น้องเบลที่ว่าเขาว่าคันแขกคนมาแล้วไก่บินข้ามหัวแล้วมันกินเลยไก่ตัวนั้นน่ะ
แม่น
แม่นบ่ตา
มันบินข้ามหัวนี่ กินเลย
แม่น
ฮ้วย
บัดเป็ดเด้ซะเป็ดก็กินบ่
บ่รู้แหละ
แต่เอาเฮ็ดเจ้าน่ะมีแต่ไก่บ่น้อง
จักคือกัน
เป็ดมันบ่สู้บินเนาะมีแต่ไก่เนาะมันบินเนาะ
แม่น
ไก่น่ะอ้ายเห็นนะไก่น่ะอยู่เขตนอกน่ะพอเห็นได้บ่ไก่
บินข้ามหัว
บิน ตัดหน้าบัดนี่ไกลๆนี่เขาเจ้ากินเลยกินเลย
เอ อ
เขาฆ่าเลย
สิว่าหยังมันคลำบ่
ชิน้องก็เคยบ่น้อง
แม่น เคย
อืมเป็นลางบอกเหตุกันสิเว้าเนาะ
อืม แม่นๆๆ เขาจับต้มเลยนะ
บ่ได้ให้บ่าวแท่นมาเพิ่นไปนอนไกลๆหัวให้ไก่บินข้าม
เออ เจ้าก็ไปนอนอยู่หั่นติให้ไก่บินขามนะไอ้เปล่า
สบายกินบ่
<laughs> บ่ได้กินไก่
กินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชิเนาะ
<laughs> อืมอันนี้ก็เป็นฮีตอีกแบบหนึ่งพี่น้องหรือว่าประเพณีอีกแบบหนึ่ง
เออ
เฮาก็เคยแต่ได้ยินแต่ก็บ่ทันได้รู้หาว่าก็มาถามน้องว่าแม่นความจริงว่า คันว่าแขกคนมาเป็ดไก่บินข้ามหัวนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเสร็จเลยเนาะ
เป็นอาหารแล้วตอนนั้น
อืม
อืม
แม่น้องไปใช้น้องมันเมื่อกี้นี่แม่น้องไปใช้เมื่อกี้นี่
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำ โอ้
อาบอยู่ไสหม้องหม้องน้องไปตอนนั้นนะ
แม่น
เออ น้ำอาบบ่อนเดียวเนาะใช่เนาะ แม่นบ่อยู่ทางนั้นบ่มีบ่บ่อนอาบน้ำอิหยังน่ะมีบ่
บ่มี
อืมคันน้ำมันนี่แห้งก็ถือว่าบ่มีบ่อน
มื้อนี้อากาศหนาวหรืออากาศร้อนน้องประมาณซั่น หนาวหรือร้อน
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
แม่น
อืม น้องยังสิไปอาบน้ำบ่หรือว่าสิอันนั้น
จักหน่อย
จักหน่อย
แม่น
เออน้องสิไต่โคมไปบ่ คันน้องสิไต่โคมไปอ้ายสิถือโคมให้
ย้านว่า สองสามมื้ออาบเทื่อหนึ่งหั้นเนาะ
ถือว่ามื้อนี้ก็คล้ายๆแน่พี่น้องอากาศ
มันหาก็มาแดดตอนแลงๆนี่นะของไทยแต่เราไปแต่เช้าๆก็ยังหนาวอยู่พี่น้องก็ขี่รถก็ยากยาก
แม่น ได้หยังกินมื้อแลงเนาะ
จักคือกันบ่รู้
เออน้องมาแต่เมืองบ่ได้เอาอาหารมาบ่
บ่
เออยัน
อ้าวย้านว่าเนาะ
ขายขายเครื่อง
ย้านว่าเอื้อยยังให้มากินย้านว่าเป็นปูเป็นปลาเป็นนั่นเป็นนี่
เบิดขายแล้ว
เออ
อืมขายเบิดแล้ว บัดแล้วมาให้ยังตำแจ่วเผ็ดอีกบาดนี้ ย้านว่าเขาในเมืองน่ะซื้ออาหารมากินนั่นว่ะ
ขายเครื่องบ่ได้เงินบ่เนาะ ขายให้เพิ่นซื่อๆบ่หรือว่าขายแบบปันกัน
ขายซื่อๆ
เออขายซื่อๆโอ้แสดงว่าไปช่วยในลาวซื่อๆเนาะ
แม่น แม่น
เออคนก็งามจิตใจก็งามเพิ่น ขนาดยังบ่อาบน้ำเลย ยังงาม
คันอาบน้ำจักสิส่ำใดเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่น ขายเครื่องก็ขายเครื่องช่วยเพิ่นซื่อๆพี่น้องบ่ได้เอาอีหยังค่าเหือค่าแรงบ่เอา
อืม เอาบาดน้ำมันน้องขี่ไปขี่มาเด้เขาเติมให้ติ
เขามาส่ง
เออมารับมาส่ง
อืม
ใครอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ได้แต่เติมบัตรเติมเบอร์แล้วก็แล้วเนาะแม่นบ่น้องเบล
แม่น
อืม
บ่แม่นน้องติดผู้บ่าวอยู่เมืองบ่น้องบ่มีผู้บ่าวบ่
บ่
เออไปตลอด
บ่
จักมื้อสิอ้ายสิไปจอบเบิ่งมีแท้บ่หรือบ่มี
อืมพี่น้องเอ้ย น้องว่าน้องยังโสดคือเก่าเพิ่นว่า รับสมัครลูกเขย
แม่เฒ่าจะได้ลูกเขย แม่ก็โสด
อยากได้
แม่แม่ของน้องเพิ่นก็ยังโสดแล้วก็น้องซาเบลก็ยังโสดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นสาวมือสองพี่น้องแล้วก็อยู่กับน้องเพิ่น
โสดเบิดครอบเบิดครัวบ่
แม่น
ถือว่าเฟซน้องบุ๊กน้องก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยน้องเบลสาวลาวถ้าไผอยาก ครบจากลุ่มก็คือว่าทักเมืองใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ทีมงานเฮากะสิได้อำลาพาจากน้องก่อน เพราะว่ากายมายามแลงๆมาเจอน้องมากลับมาแต่เมืองก็เลยแวะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบางเทื่อมีคนกินฮอดพี่น้องเอ้ย ถือว่าคลิปนี้ก็ปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอมุกขอบใจ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมารับชมให้กำลังใจ อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขคนบ๊ายบายนะน้องเบล อ่างามไปดีพี่น้องเอ้ยสาวตะโอย
โอ
Ya makabok ko ya bui.
้
อืม
เอออายะให้กระบอก ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้ออายะ
กินมันขนาดได้แบบไทย
อืมแม่เฒ่าเพิ่นเอามาให้
แปลแม่เฒ่ามาให้ลูกเคยติ
มักกระบอก ลูกเกย
<laughs>